สวัสดีครับพ่อแม่เอื้อไอเสยิงสุขุสุขคนครับ มื้อนี้บ่าวไก่โคกนบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมา กับยายไผ่ครับเนี่ยยายไผ่
สวัสดีค่ะ มาเด้อมาขัวเขียดทรายมันได้จ้า
พายายไผ่มาลิ่นดินทรายครับพี่น้องผม
อืมมาเล่นดินทราย มาขัวเขียดเบิ่งมันสิได้บ่
หาครัวเขียดครับ
นี่แหละพวก มกอยู่บ่
หาครัวเขียดที่ฟังเซ่ครับพี่น้องผม
มาโฮเซ่มาเล่นดินทรายจ้า
ดินน้ำดินดินดินทรายพี่น้องผมผมบรรยากาศ ทรายงามๆนะพี่น้องผม หาครัวเขียดเบิ่งมันสิมีบ่
อยากมาเล่น
หึ
เล่นดินทรายม่วนเด้
อืม
มาเด้อพี่น้อง
นะ เนี่ยจังถาเบิ่ง ว่าสิมีโตบ่ ห่มๆพี่น้องผมเล่นเกียกดินทรายบ่ไก่กำลังเกียกอยู่นี่
อืมดินทราย อยากม่วนคนมา
หาแนวกินไปนำพี่น้องผม
อืม
หาขัวเขียดทราย แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เจอตัว ยายไผ่กำลังสร้างเดินนี่ครับ
ไปทางใดให้จับไปห้ามบ่ได้นะ
นี่ครับยายไผ่เคลียร์ขึ้นนี่พี่น้องผมนี่
เสียคืนนี้อีกตัวหนึงนี่
นี่พี่น้องนี่
นี่ดิ
หมูจุคูเลยครับ นี่
เห็ดตอก
หมูจุคูเลยยายไผ่เคลียร์ขึ้นจากหัน
เห็ดตอก
เคลียร์ไปเคลียร์มาขายสิอยู่โน่นแถวนี้ดอกพี่น้องผม
อ่านี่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 
ฮะ พี่ยายไผ่ฟังทางพี่ครับ
อีกแล้วตัวหนึง
นี่ครับพี่น้อง นี่
พออีกแล้วตัวหนึง
นี่หมูจุคูอยู่นี่ นี่เป็นไงเพิ่นครับนี่พี่น้องผม
ไงเพิ่นอยู่น้ำอัน
ต้องลองเงี้ย
ไงอยู่น้ำขี้ดินทราย
เห็น อันสิอยู่แถวนี้อยู่บ่จักเคลียร์เบิ่งแถวนี้
มันลมแล้ววางให้เคลียร์แล้ว
เคลียร์ไปจังซี่ล่ะครับพี่น้องคันถือตัวมันก็สิต้องเทื่อกับฟงดองขึ้นมา
เธอก็ถือหลังเพิ่นหลังแอ๊กเพิ่นน่ะ
นี่ครับ
เจออีกแล้วค่ะ
นี่พี่น้องผมนี่ มือบานเทแวอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่ครับนี่
อืม อืมเขียดตอก
นั่น นั่นนั่นสิได้หมกอยู่บ่จักพี่น้อง
ขอบคุณค่ะที่ติดตามยายไผ่ครับพ่อไก่
ทุนทุนทุน
เคลียร์เปียกๆแห้งๆออกซะก่อนจัง เคลียร์ดักลงขี้ดินส้มขึ้นมา
เจออีกแล้วครับ
เคลียร์ขึ้นมามาฮอดนี้
นี่พี่น้องผมนี่
ตัวนี้ใหญ่เลยนี่
อืม
อ่า เขียดตอก
น่าได้หลายตัวแล้วครับ
เดี๋ยว
ยายไผ่เจออีกแล้วครับ
เสียงเพิ่นนะ
ยายไผ่เจออีกแล้ว ดังแกะอยู่นี่ดังต๊อกโดดพี่น้องน่า
นี่
นี่ครับนี่ ดังต๊อกอยู่นี่
อืม
ไปยังจะว่าเขียดต๊อกกว่าที่พี่น้อง <laughs> วันนี้ห่อเสียมไปถึงดังแกะมันมา นี่ครับ
เพิ่นถือกันหลังเพิ่น
นี่มาหลีลบสดตัวอยู่นี่
ป๊อกเพิ่นนะ ถือเสียมก็ฮู้จักอยู่ดอกว่าคันมัน คันมันอยู่มัน นอกจากมันสิติดเสียมขึ้น กดตายตัวนะ
นี่ครับยายไผ่ลงลุงไปลุง
เห็นอีกอยู่ตัวนึงลงมาเลยก็ได้
นี่ครับนี่ พี่น้อง ท้ายจับมันกันนะ พี่น้องเห็นมั้เนาะมันกลมกลืนให้ได้ครับ
ดิ
เด้
อืม ต๊อก
เป็นทรายงามๆครับพี่น้องผม
แค่ลูกจากนี้ อืม มันสูญเสียม
โนแมน
อืม อืม
โนแมน นี่ฟงดองฟงดองไปหุ่นอ่ะ
ใช่เหรอ
อยู่ในขาส่ง
ใช่เหรอ
เออนั่นน่ะเห็นแต่มือวันไปแหว่อยู่ซื้อมือปมือนี่ซาวเบิ่งแถวปมือนั่นล่ะแถวเออแถวซาวเบิ่งแถวซาวไปกี่เออไปละได้บ่เนาะพี่น้องพี่น้องพี่น้องต้งน้ำละบัดนี้ ฮอดน้ำล่ะ ฮอดน้ำล่ะฮอดน้ำล่ะ กึบ พูน ยายไผน้ำลงไปพูนเห็นบ่เนาะแต่ก่อนมุดน้ำบ่โดนนี่ล่ะ มันจันขึ้นโคกแล้วบ่จัก
บ่มันแม่น
ออกจากนี่ครับพี่น้องผมเต้นดอด
แม่นลงเลิกแท้
เต้นดอดออกจากนี่
ลงเลิกเด้
เต้นย่องย่องลงไปพุ่น เดี๋ยวจะนอนกับฟู่ขึ้นนะ
โอ้ยไปละไปละไปละ ไปทางไหน
จะนอนกับฟู่ขึ้นนะ
ไปเลิกๆพุ่น
อ่าเดี๋ยวมันฟู่ขึ้นมาเดี๋ยวบอกไก่สีน้ำไปจัดการ อ่ายายไฟหาไปอีกครับ เจออีกแล้วครับ วังหันออกจากวังวังหันออกจากนี้บาดนี้ออกจากนี้ครับพี่น้องนั่นนี่น้ำยายไฟครับ
เจออีกแล้วค่ะ นี่ ตัวนี้จังบ่เต้นลง
ตัวนี้หมูจูคู ตัวนั้นเต้นลงไม่ได้ขึ้นครับ
อันนั้นนี่ขึ้นจากน้ำ
ไม่ได้ขึ้นลงตำแหน่งกันครับ ไม่ได้ขึ้นเฮ้ย
นั่น อีกตัวนึง
นั่นอีกตัวนึงครับพี่น้องผมนี่
นี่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 
นี่
อ่า
โอ้พ้นลงใหม่
ออกจากหมองนี่
แสดงว่าอยู่ต่ำๆก็มี
อืม
ขั้วสูงโพดมาจากวังหัน
พวกนี้คนบ่ทันได้คั่วดินมันยังแก่
มันถ้ามีหมู อยู่ใกล้ๆเอาเขียดตัวนี้มันนานขึ้นเนี่ยคือใจยาวเถอะวะ ใจยาวเถอะเขียดตัวนี้ ไม่ได้ขึ้นพี่น้องผม นี่ครับ ขึ้นมาอีกตัวนึงนี่
อ่อนเสียมเลย อืม
งาน ใส่เบื้องรายได้
ดิ
พี่น้องผมรายได้เราในรายตัวละสิพ่อมกแล้วครับพี่น้อง
พอหมกแล้วล่ะ กันเอามือขวดก็บ่ไหวเจ็บมือ ถือเสียมก็ฮู้จักอยู่ดอกล่ะ
อืมย้ายไปอะไรอีกแล้วครับพี่น้องผมนี่
แค่ถึงจะมีอีกล่ะหมู่เดียวกัน
อืมเอาจุดนี้ครับนี่ เขียดลงใกล้ๆกันครับ อืมเขียดอยู่นี่นี่ได้อยู่นี่สองตัวสามตัวแล้วครับ
สามตัว
เขียดอยู่ตอนเดียวนี่ อืมเขียดไปผุด
ไปเลย
เขียดนี่
เดี๋ยวฮะ
โนเมน
ต้องเสียมอ่อนมือ
โนเมนดอก โผล่ขึ้นมาแล้วครับเขียดตัววังหันนี่ นี่ครับ นี่นี่นี่ลงไปอีกล่ะ โอ้ เก่งแท้
ชอบมุกวะ
ลงไปแล้วครับพี่น้องผมอ่ะเดี๋ยวจบอีก อย่าให้ได้ได้อีกครับ ได้อีกแล้วพี่น้องผม ลงมา ฟองนี่เราได้อีกแล้วนั่น อ๋อมีเขียดครับมีเขียด
พอได้กินอยู่ตัวนี่นี่พอได้อยู่ตัว
กลัวไปสิแล้วครับพี่น้องผมคันเห็นมันก็สิรัดขึ้นมาโลดดอก
กิน ลูกบาดเทียมกับหูอยู่
หากินแบบสมัยเก่าพี่น้องผมหาครัวเขียด เสร็จใจไพ่อีกแล้วครับพี่น้อง
นี่หนึ่งตัว
นั่นครับ
เจ็ดตัก
อ่ะไป ใส่คลิป เขี่ยไปไหนเจ้าหน่อยก็ฝงดังขึ้นมาพี่น้อง ท่านถือมองพนอยู่ฝงดัดขึ้นมาโดนดอก ท่านบ่ถือก็เขี่ยไปสิแล้วครับ
แต่มันมีมันก็เห็น อืม
ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง
ห้องขึ้นมา
โอ้ยออกมาจะหนีนี่ครับ นี่
ดินทราย
กลัวสิพ่อจังว่าบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องผมเบิ่งตอนยายไผ่ครัวเพราะว่ายามันดนครับพี่น้อง
มันคั่วขึ้นที่ละจังเห็น
ครับ
คั่วขึ้นจังหัวว่ามันมีจ้า ฮะ
อ้าวนี่
เกี่ยวอีกแล้ว
นี่เคลียร์อีกว่าฟอนี่อีกครับนี่ นี่ครับ
นี่หนึ่งตัว
ตาเหลี่ยมแม่ๆอืม
เขี่ยวจากนี้ เฮ้ยยังบงโกพี่ต้องมีปลากิน
โอ้ย แมงบง มาในพ่อแมงบงครับโอ้ยเอาไปใส่เบ็ดก่อน
โอ้จะตาย
อืมเจ็บ อืมยายไผ่ไปถือหันครับ
ตัวอีกหนึ่งตัว
ครับน้ำร้อน
เอาใส่ขู่ให้มันเลยตั้งไป
เอามันออกจากคู่ มันออกจากแนวใส่ แนวใส่กับบ่หาฝาปิด อ้าวพ่ออีกแล้วครับ เจออีกแล้วครับออกอยู่ใกล้ๆกันครับอ้าว
อืมเที่ยวไป
ยิบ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  เออกิ๊บกรึบ อ่าแก็บ เห็นตัวหาเนี่ยอัดไว้ งั้นบ่ได้อัดลอยออกนี่เบิด
อ๋อมัน
ลงบ่ไกลกัน ลงอยู่อ้อมแอม
มันอยู่มันอยู่ก็อยู่ อยู่เป็นคู่ แล้วมามันจะอยู่เป็นคู่ตัวบ่ไกลกันหรอก
อากาศดีๆเย็นๆครับพี่น้องผมเด่นดินทรายลมหนาวๆ
อืมใช่เพื่อนเพื่อน
ยายไผ่ได้ละมกหนึ่งพี่น้องผม
ดีกว่านั่งอยู่โอ้ยไป
นั่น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 ไปแล้วครับน้ำอีกแล้วพี่น้องฮึสอดเด็ดพี่น้องผมปีนใกล้ตะวันตกฟังเสีย
โอ้ยเกือบโลมหูเกือบกิ่งลงหูเซ่
เกียบปีนไว้ครับย้อนเขียดตัวเดียว ออกจากนี้ครับพี่น้องผมดอกโดด อืม
เกือบกิ่งลงกิ่งเซ่
พอได้คุบพอได้
เดี๋ยวมองเพิ่น
หาครับ อืมมองตกล็อก
นี่
เขาง่ายเขียดตอกเขาง่าย
ฮะ ยังไงพวกโดด
ตึงตึงดึงตึง
เขียดผ้าแลน อย่ามันลงน้ำ ขึ้นระเบิดตัวนั้น
หืมเสียล่ะ
ฮะ
แม่นอยู่บ่
นี่หนึ่งตัว
อ่ะแม่นอีหลีครับอยู่นี่
อืม
อ่า เคลียร์ไปเคลียร์มากับฟงดองขึ้นนะ
ม่วนบ่พี่น้องหัวเขียดใส่มาขัวมันได้ไพ่เด้อจ้า
หาเขียดไปหมกพี่น้องหมกพอได้จำ เขียดไทยเป็นเขาไง
มกสักหัวหอมแซ่บเด้อ
เคลียร์เบิ่งเดินครับพี่น้องผม
มาเด้อมาขัวเขียดมันได้ เอฟซีเอ้ยคิดหอดอยู่เด้อ อย่าป๋าอย่าปล่อยกันนะจ้า อืม ขัวเขียดใช
มือนี่บ่ได้ไป่ต้อนกครับพี่น้องเบาไกล ลงมาหาแนวกิน
อยากมาว้า
ว่านั่นๆออกอีกแล้วครับพี่น้องผม นั่น
อืม อืม
อีกแล้วโคนหมอกไงนึงออกจากนี้ครับ ออกจากนี้ซัดรถ้
ม่วนเด้อพี่น้องเด อขันมีหมู่แฮงสิม่วนหลาย ต่างคนต่างคูบ โอ้ยเป็นทั้งบุญอยู่ดอกอื้อ
อืม
เพิ่นให้กินอยู่ ทุกปีบ่อึดได้นี่ ปีนี้คนมาเคลียร์ละมั้งนี่ ดินหลวมๆนี่
ปีมีปีบ่ครับพี่น้องผมปีนี้ฝนฟ้าบ่ค่อยดีปานใด
อืม
กบเขียดก็บ่ค่อยได้ไข่ ไข่ก็แห้ง น้ำบกนี่จากไข่ตายเบิด
ฟ้าฝนบ่ดีคือทั้งบ้านพี่น้อง
เคลียร์ขึ้นจากบัวกันพี่น้องผม เราใหญ่จากทั้งดุมขึ้นมา มาเคลียร์ขึ้นนี่
ใช่หรอ
นี่ครับตัวเพิ่น นะ เออเคลียร์ไปจังหน่อยก็เต้นลงเซ่อีก
เอ็นลงเซก็คูบน้ำตกเซอีก
เกินเนาะได้มกอะไรพี่น้องผม
ฮะ
เกินได้มกหนึงแล้วครับ
กูเด้อ
โอ้ยจะไปเอาหน้ามาได้สิไดโอ้ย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  ไอ้เส้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นหยังระบาดโอ้ย
เอาแล้วมีขนมกินดอกเอา
ที่นินขามปักเซมาพี่น้องผม
ดีใจเพิ่น ค่ะ
นี่ครับ
เกียร์เบิ้งเกียร์เบิ้ง
นี่พี่น้องผมนี่ นี่ นาน
เขี่ยออกจากนี่ เจ็บ
จึบเรียบร้อย มองนี่ได้สองนะครับ เวิ้งทั้งดุมมาได้จักตัวพี่น้องเวิ้งมึงไง
ห่อนก็คือ
แต่ว่าบ่ได้ถ่ายทำพี่น้องผมเบิ่งเวิ้งมึงไงบ่ได้ มาได้อยู่นี่ นี่
เขี่ยจากนี้ต่อ
เบิ่งถ้าเบิ่งหามีหมูมันอีกพี่น้องผม เนี่ย
มันอยู่หมองเดียวนี่แหละ นอกนั้นก็ยังหลายอยู่หุ่น ก็สิไปเคลียร์อยู่ดอกมันหังอยู่ใต้ตัวนึง
ใช่ล่ะ
นี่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 
แม่นบ่ นี่ยายไพ่ว่าอยู่นี่พี่น้องผมนี่
เห็นบ่
ดำๆนิดหน่อยๆเคลียร์ขึ้นมากัน
นั่น
นานแม่นอีหลี
เห็นบ่นั่น
เรียบร้อยหนึ่งตัว
เนี่ ย มันถือเข็มเพราะว่าในปันหนึ่งนี่ แม่เบิ่งมันก็เลยเห็นอืม เห็นจ้ะ สองตัวแล้วมองนี่
ข้ามีหมูอีกมองมันลงก็จังลงพี่น้องผม มองบ่ลงก็เคลียร์หาก็บ่พอ
ของเพิ่น ของเพิ่นอยู่ อ้า
อืมเดินอีกแล้วครับ
ตัวใหญ่จังเลย
ฟ่งขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องผม
ปีนขึ้นมาปั๊บแปบ
นี่ครับนี่ ปีนออกมาแต่นี่ครับพี่น้องปีนออกมาแต่มองนี่
ออกจากนี่
อืมทีนี้แวบขึ้นมา
เป็นตะมวนแท้พี่น้องคนที่ว่าเด้ มวนอยู่ ว่าจะใส่มวนได้จ้า
ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอกไก่กับกราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่เอื้อยซะยิ่งสุขุสุขคนครับที่เข้ามา
ติดตามเบิ่ง
ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่กับยายไผ่ครับหาอยากหากินครับพี่น้องผมไปเรื่อยๆบ่าวไก่กับยายไผ่มีอันใดก็หาพอได้อยากได้กินครับผมพอมุมมือมุมเว้นไปพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆสุขุสุขคนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปหน้าฝากพี่น้องติดตามรับชมนำเด้อครับว่าบ่าวไก่กับยายไผ่สิป้าพี่น้องรับชมไปเฮ็ดหยังทางใดฝากติดตามนำครับผม
จ้าสวัสดีจ้า ติดตามเบิ่งยายไผ่ในเด้อจ้าสิพาไปหาหยัง
ไปครับ
โอ้ยขึ้นหอดเด้บ่เห็นพี่น้องโดนแล้ว
บ่มีอีกจักตัวบ่ ปิดท้ายรายการ
นะว่า เบิ่งก่อน
ต๊อก
ขอบคุณมากมาก